เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลกับช่วงเด็กยกน้ำรีวิว นิ่งเกินวัย เด็กมันมีของการประเดิมสนามของค็อบบี้ ไมนู จบเกมที่สนามกูดิสันพาร์คด้วยชัยชนะของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 3-0 โดยในเกมนี้ก็มีเรื่องให้พูดถึงกับเหตุการณ์มากมายในตลอด 90 นาทีในเกมนี้ แต่หนึ่งในเรื่องที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ คือฟอร์มการเล่นของดาวรุ่งในสังกัดปีศาจแดง อย่างเจ้าหนูเบอร์ 37 อย่างค็อบบี้ ไมนู เขาคือนักเตะที่โชคร้ายจากอาการบาดเจ็บในเกมอุ่นเครื่องช่วงพรีซีซั่นกับเรอัลมาดริดจนไม่มีโอกาสได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่เลย จนอาการบาดเจ็บในแดนกลางของทัพปีศาจแดงจึงเป็นโอกาสให้เจ้าหนูรายนี้ได้เริ่มพิสูจน์ตัวเองในเกมบุกเอาชนะเอฟเวอร์ตันในเกมล่าสุด กับสถิติตลอด 70 นาทีที่เขาลงเล่นในสนามก็เอาชนะการเข้าสกัดแบบ 100% ความแม่นยำในการผ่านบอลถึง 83% เลี้ยงบอลผ่านสำเร็จจากโอกาส 3 ครั้ง เขาทำได้ 2 ครั้ง ครอสบอลยาวสำเร็จจำนวน 2 ครั้ง และบล็อกคู่แข่งได้สำเร็จจำนวน 1 ครั้ง ก็ไม่รู้ว่าไอเดียในการส่งเจ้าหนูค็อบบี้ ไมนูลงสนามเป็นฝีมือของมิเชล ฟานเดอร์กากหรือเอริก เทนฮากที่เลือกเสี่ยงส่งดาวรุ่งของสโมสรให้มาเผชิญโลกของความเป็นจริงด้วยวัยเพียง 18 ปี และนี่คือความเสี่ยงที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับดาวรุ่งของปีศาจแดงเลยก็ว่าได้ แน่นอนว่าแค่เพียงเกมเดียวไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้ในตอนนี้ แต่ความนิ่งเกินวัยในการลงเล่นดูไม่มีท่าทีตื่นตระหนกทำให้เขาได้รับคำชื่นชมจากอดีตกัปตันทีมของปีศาจแดงอย่างรอยคีนว่าค็อบบี้ ไมนูมีทักษะที่น่าทึ่ง แม้แต่รอยคีนก็ไม่อยากจะยกย่องอะไรให้เกินจริงสำหรับเจ้าหนูเจ้าของหมายเลข 37 รายนี้ แต่การเล่นกับบอลเขารู้ว่าควรเล่นบอลยาวหรือบอลสั้นตอนไหนทำให้เขาโดดเด่นมากๆ เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับค็อบบี้ ไมนู เขาเป็นนักเตะแบบที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะเป็นและรอยคีนออกปากชมว่าเขาชอบนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นกลับมาอีกครั้ง พวกเขาสามารถยิงประตูคู่แข่งเกิน 1 ประตูได้แล้ว นักเตะที่ดูจะหมดอนาคตกับทีมก็สามารถเร่งฟอร์มเก่งเอาชนะใจผู้จัดการทีมจนได้ยึดเป็นตัวหลักของทีมไปแล้ว นักเตะคนที่แฟนบอลเริ่มเอือมละอาที่สุดณเวลาหนึ่งกับผลงานไม่สร้างสร้างแต่คอนเทนต์ในวันที่เขามาแทนนายทวารคนโปรดของแฟนบอลในราคาระดับ 50 ล้านปอนด์ก็ดูเหมือนจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นและพาปีศาจแดงไม่เสียประตูมาถึง 312 นาทีและเป็นสถิติที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้ยังมีงานหนักให้เอริก เทนฮากและทีมงานต้องเร่งแก้ไขกันต่อไป อย่างแรกที่สุดคือการต้องเอาชนะกาลาตาสลายในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในกลางสัปดาห์นี้ เพื่อโอกาสในการลุ้นเข้ารอบต่อไป หรืออย่างน้อยที่สุดกับโอกาสลงเล่นสำหรับถ้วยเล็กของยุโรปอย่างยูโรปาลีกเป็นอย่างน้อยนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ โดยเด็กยกน้ำลูกหนัง นิ่งเกินวัย เด็กมันมีของการประเดิมสนามของค็อบบี้ ไมนู ขอบคุณทุกการสนับสนุน ทุกการกดไลค์การเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนช่องเด็กยกน้ำลูกหนังกันต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ